หนังงัวหนังงัวเขียดแห้งเขียดแห้ง
ห้าสิบบาทดิล่ะ
ไอ้บ่มีเงิน เขียดแห้งอันนี้ปลาแห้งอันนี้แม่นี่หยังนี่แม่นี่หยังนี่
ลูกซ้ำดองนี่แม่หมักจองแม่
ฮะ
หมักจองหมักซ้ำดองที่เขาไปแช่น้ำกินเป็นยาลดไขมันจ้า
โอ
เอาไปลาบไปซุปก็ได้
้ เป็นยาลดไขมันเฮ็ดบดเฮ็ดบด
จ้า ทุ่งเดียวจ้า
อันนี้หมากอีหยังนี่
อันนี้หมากสุปอยที่เขาไปเทศน้ำมุ่นต์น้ำรสเห็นแม่
โอ้อันนี้หมากมัน
จ้า
หมากสมปอยใบสมปอย เฮ็ดบด ลูกสำรอง นี่เดี๋ยวเส้นก๋วยจั๊บ
จ้าเสียตัวจ้าพี่แม่
เส้นก๋วยจั๊บ
ขายสี่สิบบาทจ้ะ
ดอกกระเจียวดอกกระเจียว
แซ่บแล้วหันแม่ แซ่บแล้วหันหนูเอาบ่จ้า
หมากบก
เอากระเจียวมาโค้
มาเราตลาดช่องเม็ก บางในขนมหลายหลายขนม ขนมขนมเอาลูกที่ใส่ล่ะ ขนมหลายหลายบางเนี้ย มาเลาะตลาดช่องเม็กตรงนี้ ขนมปังหนังแห้ง
บางยี่สิบบาทดอกกระเจียวก็มีแล้วจ้ะเด้อ
นะ หนังแห้งเส้น
ล้างหามาจ่อย
ใช่ปะ ดอกกระเจียว
เจียวก็มี
เส้นเปียกเฮ็ดบดโอ้ยมางามแท้ดอกกระเจียวไม่มางามแท้นี่ไหม
จ้างามเทวา
ดอกกระเจียวดอกกระเจียวงามๆซะเนี่ย อ้าดบักบกขัวใหม่ๆ
มกขัวไหมค่ะ
ขัวใหม่ๆแล้วนี่บักบกบางแน่นี่ตาสะออนแท้
จ้าซิมได้ค่ะซิมได้ยังมันหอนอยู่นี่
ขัวใหม่ๆขัวใหม่ๆ นี่นะขนมขนม ขนมเยอะแยะเลยขนมโอ้ย ทุเรียน ค่ะ ฝั่งนี้ของเล่น ดูแท่งทองคำ แท่งทองคำ ยังไงสาหร่ายก็มี อันนี้อะไรนี่สวยงามจังเลยนี่
ขนมปังขนมเกี๊ยวนั่นเอง ขนมปังเวียดนามมาบอก
นั่นเลย ขนมปังดูหนังหนังหนัง หนังวัวเบิ่งกระเทียม
ไปน้ำกระป่าเพิ่นบ่จ้ะ
อันนี้บอกอันนี้เอาไปกินกับนมกินกับกาแฟพี่ไปเฮ็ดกะทิปาเต้ก็ได้
ถ้าเพิ่นซื้อบ่เป็นหยัง
อันนี้เส้นข้าวปุ้นบ่เนี่ยเส้นข้าวปุ้น
อ๋อย่างไป
จ้า
ถุงอะไรครับ
อันของละห้า
ตอนของปลา พวกเนี้ย หน่อไม้ปลาแห้งเขียดแห้งพุทธปลาแห้ง ปลาแห้งปลาย่าง
ค่ะ
ดอกกระเจียวงาม
เอาขาขายกำละเศร้า
ๆหน่อไม้สดๆปลาไหม
ปลาแห้งปลาย่างปลา
ปลาย่างอืมเฮ็ดอัน
สี่กำห้าสิบก็ได้ค่ะลงกระเจียว
น้ำข้าวปุ้น
อันนี้
อันอันนี้หวานนี่ยังนี่หวานนี่ยังนี่
นี่สีดวงค่ะ
โอ้หวานนี่สะดวง อันนี้น้ำผึ้งเมืองแนกระตา ผัดผัก
มันได้แบบเหรอ
อันผักอันนั้นตัวนี้ผักข้าวตัวนี้ เออผักข้าว เออ อันกินกับลาบกับหยังแก้โรคได้นี่ ก็ข้าวสมเสื่อนล่ะ อืม ก็น่ะผักกระแยงห่วยเอาผักกระแยงไปปลูกนี่เป็นหยังเฮา
เขาอยู่เนี่ย
ผักกระแยง
ต้นก็มี
เออ ที่บ้านเฮามีอยู่บ่ผักกระแยงคือบ่เห็นเดี๋ยวนี้
แล้วมันสู้มากเลย